วันนี้หนาวมากเลยอ่ะ อิง อิงสงสารกล้วยอ่ะ กลัวเขาจะตายอ่ะ ถ้าสมมุติว่าเอาผ้ามาพันให้เขาแบบนี้ เขาก็จะคลายหนาวได้ใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วข้างบนน่ะ ข้างบนต้องพันด้วยหรือเปล่าอ่ะ เนี่ย สงสารอ่ะ คงหนาวมากเลยอ่ะ มะนาวคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะ สงสารแต่ต้นกล้วยอ่ะ แล้วก็ลูกเขาเพิ่งออกเนี่ย อืม อย่าตายนะลูก อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาด้วยกันน่ะ ผักอื่นๆจะตายหมดแล้วค่ะ ผักปัง ก็ยังมีดอกอยู่ ผักกระถินก็จะตายแล้ว เดี๋ยวย้ายเข้าบ้าน ตายหมดแล้วนะคะ ออกดอกอยู่เลย ผักปัง มะเขือเทศ ไปหมดแล้วนะคะ ลูกแม่ โถ หนาว ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ถ้าเกิดพันข้างบนได้อะ แล้วเขาจะอุ่นขึ้นมาอีก เดี๋ยวอิงเอามา เอาผ้ามาพันให้เขาอีก บ๊ายบายค่ะ